ถ่ายไม่ทันอ่ะถ่ายไม่ทันอ่ะ จะลงสระ ข้างหน้าเป็นสระ อันดูดูสองตัว โอ้โหลิงเอ้ย ลิงเข้ากรงก่อนไปลิง
ไม่กล้าเปิดประตูเข้าไปด้วยเดี๋ยวพุ่งลงน้ำเลย
ลงแน่นอนครับ ถ้าเปิดประตูพุ่งแน่นอนครับ
เดี๋ยวน้องพุ่งลงน้ำแน่นอน
สุด
ไม่เอามาเร็ว
สุดในรุ่นสุดในรุ่น
ไม่เอามาเร็ว ไม่เอามาเร็ว
สุดในรุ่น ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
นี่นี่ล้างตัวก่อนขึ้นมา มะขวิด มามามาเมียมาเร็ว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 เออมาล้างตัวก่อนไปลูกปัดเข้าไปล้างตัว เข้าไปล้างตัวไป เข้าไปล้างตัวเร็วมานี่เร็ว พี่เมียว แม่ ไม่มีอะไรมันก็เล่นนะเนี่ยดูสิเนี่ย ฮะ สุขใดจะเท่า เมียว เอาไม่ปล่อยไม่ปล่อยเมียวไปลุย รถติดแบบ สุดอะครับ ทางเนี้ยเส้นนู้นติดหนักมาก ราชบุรีมากรุงเทพอ่ะ
ยิ่งถ้าแบบว่าเปิดเทอมจะเลิกเรียนเนี่ยโอ้โห ติดสุดๆเลย ไปเร็ว ไปเร็ว
เนื้อ เนื้อ